สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการเปรียบเทียบบทพูดของ DX Memorial l i like t w a c h Set และ DX Oma ม g e o Driver กับตอนสุดท้ายของ c a m e r g o กันแบบช็อตต่อช็อตนะครับอ่ะแล้เวเราก็มาลองดูกันเลย になれ時の王者にお前ならなれる最高最善の魔王にいつ死ねな幸せだったぞこの時代に来て。 世界がもう私の世界よ。 みんなの力だ。 いに普通の高校生時は相互彼には大魔王にして時の王者大魔女王となる未来が待っているかどうかはまだわからない เป็นยังไงกันบ้างครับเรียกได้ว่าทาเล่นกันแบบครบๆก็เหมือนเราได้นั่งดูคาเมเดรียโอตอนอวาสานไปด้วยเลยซึ่งก็เลยเรียกยว่าเป็นการเพิ่มเรื่องราวให้กับของสะสมทั้ง2ชิ้นนะครับทั้ง DX Memorial Right Watch Set และตัว DX o m a g i o Driver ให้ดูมีความน่าสนใจและน่าสะสมยิ่งขึ้นสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมไปพบกันใหม่คลิปหนะ้าสวัสดีครับ